เมื่อนักชกญี่ปุ่นครับจอมน็อกเอาท์และเป็นแชมป์เก่าครับหาญกล้าท้ามวยไทยครับงานนี้ต้องดูว่าเขาสามารถน็อกนักมวยไทยได้หรือเปล่าต้องมาดูกันครับนี่ครับนี่คือนักชกญี่ปุ่นจอมน็อกเอาท์คนนี้ครับนี่คือรุกิยะอันโปครับ แชมป์เก่านะครับในการ K1 World GP นะครับ เรียกว่าดีกรีไม่ธรรมดาเพราะว่าได้รับรางวัลจอมน็อกเอาท์แห่งปีด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ เป็นแชมป์คาราเต้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ของ K1 World GP นะฮะ ปี 2019 นะครับรุ่นไลท์เวทเจอกับเขาคนนี้ครับนักชกชาวไทยผู้ถูกท้าดวลครับเขาคือก้องนภาวีรศักดิ์เล็กครับ หรือก้องนภามอทัศนัยครับ เรียกว่าเป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมครับประเทศไทยครับ ก้องนภา ทั้งคู่นะครับ เรียกว่าไม่ธรรมดาครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่ 17 ครับเดือนมิถุนายนนะครับปี 2561 นะครับ ที่ไซตามะอารีนาประเทศญี่ปุ่นนะครับในรายการ K1 World GP 2018 Second Featherweight Championship Tournament นะครับ ก็ มาเจอกันครับ เรียกว่าห้ามใช้ศอกนะครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ว่าอย่างนั้นเถอะครับก็กติกาของ K1 ครับตามชื่อรายการครับ ก้องนภาของเรานี่ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เคยได้ของแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกนะครับ แชมป์ของครัช แชมป์ K1 ครับ ก็มาดูกันว่าไฟนี้นี่ครับไฟนี้จะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ จอมน็อกเอาท์จากญี่ปุ่นครับอันโปครับ ในนวมสีน้ำเงินครับโอ้ดูลีลาท่าทางครับแหมดูท่าทางจะร้อยครับ แหมดูท่าทางว่าจะร้อยจ้านนะครับร้อยจ้านร้อยจ้านแปลว่าเก่งมากนะครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ภาษาไทยแล้วก็ศัพท์ใต้สำเนียงใต้นะครับหนึ่งเดียวคนนี้โค้ชเชทีวีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมาครับลุยกันครับจังหวะนี้ครับ เปิดมาก็แข่งทักทายไปก่อนครับเราเสียเปรียบเรื่องโซนสูงนะครับแหมเขาดูสูงยาวกว่าชัดเจนครับแข่งขวามาครับอันโปครับแข่งขวาจอกขาอันโปเจอหมัดซ้ายจากก้องนภาแล้วเตะโค่นยางครับแหม ลูกเตะจอกยางครับแต่ถ้าเป็นช่องโค้ชเชเราจะเรียกว่าลูกเตะโค่นยางครับระวังเตะโดนไขครับแหมโดนไขเจ็บไขโดยแฉงไขไม่ขึ้นนะครับ <laughs> โอ้โห ล้อครับล้อหยอกหยอกครับหลอกครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับโค่นยางมาโค่นยางขึ้นครับโค่นยางให้ตาลล้มครับจังหวะนี้หมัดซ้ายขวาครับของท้องก้องนภาครับเข่าซ้ายครับก้องนภาแทงเข่าได้นะครับจากนั้นของ K1 นะครับกติกาครับแค่ห้ามคีบคอเท่านั้นครับ จังหวะนี้ครับแข้งซ้ายครับโค่นยางครับหมัดซ้ายก้องนภาครับ อันโปะต้องถอยอันโปะแม้จะเข่าลอยแต่ว่าจังหวะไม่ได้ครับหมัดขวาของอันโปะต้องระวังให้ดีอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ ยิงอันโปผู้นี้นี่ได้รับรางวัลจอมน็อกเอาท์แห่งปีจากญี่ปุ่นด้วยนะครับต้องดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับหมัดซ้ายขวาแล้วเตะโค่นยางครับ ทางด้านของก้องนภาครับเข่าขวาครับอันโปะแบบแหมยกแรกมาก็ถือว่าร้อยกันเลยทีครับแหมร้อยแรงเครื่องแกงไม่ต้องใส่ครับเดินจังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายครับลำตัวครับอันโปครับทางด้านของก้องนภาครับอันโปขวาเจาะขามาครับขวาโค่นยางครับพับในถีบซ้ายครับอันโปครับแหมมีความหลากหลายครับเข่าขวาอันโปครับเจอแข้งซ้ายจากก้องนภาคืน ขำมาจังหวะนี้ครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับ แหมแข้งมาแข้งคืนครับฉัดกันไปคนละหนึ่งทีครับฉัดไปแล้ววัดเตะครับจังหวะนี้ครับ1-2แล้วก็ฉัดแข้งไปครับฉัดซ้ายครับเดินเข้าหาอันโปว่าพลือครับอันโปเจอหมัดขวาก้องนภาครับถีบซ้ายครับว่าพลือแปลว่าอย่างไรครับเดินเข้าหาถีบซ้ายครับก้องนภาครับสวยงามครับอันโปมาเจอหมัดขวาก้องนภาครับเข่าซ้ายครับก้องนภา กรรมการแยกออกมาครับสับมือว่ากันไหมครับเดินเข้าหาถีบขวาครับก้องนภาลูกดอกนี้เข้ามาครับหมัดซ้ายซ้ายขวาซ้ายครับ เตะลำตัวครับเจอหมัดคืนจากอันโป ระวังครับแหมอันโปเดี๋ยวจะโป๊ะเอานะครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับจากก้องนภาครับแข้งซ้ายโค่นยางครับก้องนภา ฉัดขวามาครับอันโปครับ ฉัดกันไปฉัดกันมาครับคุณผู้ชมครับถีบซ้ายร้อยครับร้อยเหลือเกินครับร้อยแรงแกงเทโพเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ แขบเดินหาครับเข้าซ้ายครับ อันโปต้องผลักออกมาครับ ก้องนภาเดินตามติดตามบี้ครับเจอหมัดขวาก้องนภาครับแข้งซ้ายเจาะยางโค่นยางครับหมัดซ้ายครับก้องนภาเข่าซ้ายครับแล้วก็พลิกเมียเสียท่าลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับแหมเจอลูกพลิกเมียครับ ขยับเข้าหาครับขยับเข้ามาแค่ครับขยับมาแค่คือขยับเข้ามาใกล้ๆครับแหมอยู่ไกลไปเดี๋ยวออกอาวุธไม่ถึงครับ เดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ หลบออกมาก่อนครับอันโปอันโปอย่าไปไหนครับอันโปอย่าเล่นครับอย่าเล่นแหมก้องนภาวิ่งยิก1-2ครับแข้งซ้ายลำตัวครับก้องนภาฉัดเข้าไปครับเจอหมัดซ้ายครับแหมแข้งแรงหมัดเอาแข้งขวาฉัดมาสูงครับหมัดซ้ายเจอแข้งมาแข้งมาแข้งโต้หมดยกที่1พอดีครับ แค่ยกแรกก็ร้อยเหลือเกินแล้วครับผมจังหวะนี้ครับแหมร้อยจริงๆแล้วครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ดูครับจังหวะนี้ครับนี่ฉัดขวามาครับทางด้านของอันโปครับขวาเจาะขาพับในครับเจอ1-2ครับ ทางก้องนภาครับแล้วแข้งซ้ายครับฉัดขาไปหนึ่งทีหมัดซ้ายขวาครับหน้าสะบัดเลยทีเดียวครับดูครับ1-2ลำตัวแล้วฉัดขวาฉัดซ้ายเข้าไปครับ ดูครับหมัดซ้ายมาเจอหมัดขวาคืนครับหน้าหาครับ เข่าซ้ายแทงแหลมครับสวยงามครับ ได้จุกครับดองนี้ นี่พี่เลี้ยงบองนะต้องเอาผันนี้นะน้องนะอย่าเข้าผันนั้นนะอย่าเล่าเล่าอย่าล้มร่วม อย่าเล่าเหลาอย่าล้มหลวมนะครับอย่าเลินเล่อนะครับอย่าประมาทครับ แม่นี่เขาทางของก้องนภาครับ อย่าลกๆนะน้องบ่าวนะอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพลกดังพึ่ง อย่าลกๆเดี๋ยวพัดพกดังพึ่งนะครับก็คืออย่าลนลานนะครับเดี๋ยวจะหล่นตึงนั่นเองนะครับ เอาละครับลุยกันต่อช็อกกันครับช็อกกันแข้งซ้ายครับทางด้านของก้องนภาครับซ้ายคืนมาครับทางด้านของอันโปะซ้ายก้องนภาเจอหมัดซ้ายอันโปะโอ้รัวเข้าใส่ครับแข้งซ้ายสูงครับอันโปะฉัดมาครับฉัดซ้ายเจอหมัดขวาก้องนภาหมัดเข้ามาครับกับขี้มาตีเขาแล้วก็ตีคืนเหมือนกันครับเข้ามาครับกรรมการยังไม่แยกกรรมการยังไม่แยกก็แทกกันต่อครับแหมกรรมการแยกเสียก่อนครับ แหมกรรมการเตือนแต่ฝั่งเรานะกรรมการถ้าฝั่งเขาก็คีบเหมือนกันนะครับแหมกรรมการแข้งซ้ายครับก้องนภาครับจังหวะนี้ขยับเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนค้ำไว้ฉัดขวาครับเดินเข้ามาหมัดซ้ายขวาครับสวยงามแหม่สวยจานครับหมัดขวาครับโอ้ยร้อยครับร้อยเหลือเกินครับโอ้โหร้อยหนัดผัดเผ็ดสตอกุ้งครับหมัดซ้ายครับก้องนภาจิ้มลำตัวครับแข้งซ้ายหนึ่งฉัดไปหมัดซ้ายเข้าไปครับแข้งมาครับเจอหมัดซ้ายของอันโปกขึ้นระวังครับอย่าเล้าๆครับหมัดซ้ายขวาครับโอ้เจอหมัดขวาครับหน้าหงายลงไปนั่งคุ้มปุงทุ่งอยู่บนพื้นโอ้โหมงตรงเลยทีเดียวครับลุกขึ้นมาครับกรรมการนับเอา5 6เอา7เอา8ปันพื้นน้องบ้าวปันพื้นปันพื้นบ้างพื้นบ้างได้ด้วยได้เอาชกกันโตชกกันโตมาลุยกันต่อครับทุ่มจังหวะนี้แข้งซ้ายครับก้องนภาครับหมัด1-2ครับซ้ายลงทกหมัดขวาอีกทีครับ เริ่มมีอาการพลือโชว์ครับอันโปครับอันโปเพลียงเสียแล้วอันโปพยายามจะโต้คืนมาครับก้องนภาหมัดเข้าไปหมัดหลัดลำตัวครับแข้งซ้ายฉัดเข้าไปครับโคนยางให้ตาล้มเจอหมัดซ้ายตรงลงไปโอฟุบเกี่ยวเชือกกันเลยทีเดียวผมจังหวะนี้นั่งเครงลงมาหลกขึ้นไหวไหมไหวไหมน้องบ้าวว่าพลือน้องบ้าวนำ7แล้วน้องบ้าวนำ7นับ8นับ9นับ10นะเอาไม่นับ10ครับโอ้หยุดนับเสียก่อนครับแหมมาครับเจอต่อครับหมัดซ้ายครับลุกขึ้นมาก็ฉัดกันต่อต่อยกันต่อครับเดินเข้าหาเข้ามาแข้งซ้ายครับเจอหมัดซ้ายเอา พลิกครับพลิกล้มเฉยเลยครับแหมขมมตรงครับขมมตรง แหมหมายถึงล้มไปข้างหน้านะครับเจอนี่แข้งซ้ายครับจอขาครับหมัดซ้ายลำตัวครับเจอหมัดซ้ายขึ้นมาจากอันโปะเจอหมัดซ้ายตรงอีกแล้วลงไปนอนหงายแลหวันหน้าคุ้มอยู่บนพื้นโอ้ตั้งคุ้มเรียบร้อยกรรมการโบกมือบายบายครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสุดจริงครับ จอมน็อกเอาท์ของญี่ปุ่นเจิมนักมวยไทยโดนน็อกเสียเองครับจังหวะนี้โอ้โห สุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ ชูเลยครับหลายท่านอาจจะรู้จักแค่สุดยอดทางพร้าวครับนี่สุดยอดแมงแป้ครับดูครับดูสภาพครับโอ้ย หลับฝันดีเลยครับดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับดูครับหมัดซ้ายขวาครับดอกนี้โอ้ยหัวสะบัดครับ โอ้ยลูกนี้ที่ลงไปครั้งแรกครับ อันนี้มาครับโดนเข้ามาหมัดซ้ายตรงครับนี่แล้วก็ลงไปเกี่ยวเชือกในครั้งที่2ครับ แล้วนี่ครับน่าจะเป็นครั้งที่3ครับดูครับหมัดซ้ายครับ ซ้ายผายโล่ครับผางเข้าให้ครับนั่งเครงแล้วก็นอนแคงเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับรับถ้วยเลยทีเดียวครับ ก็ถือว่าท่านั้นไฟนี้ครับก้องนภาสามารถที่จะล้มแชมป์เก่าลงได้และสามารถล้มจอมน็อกเอาท์จากญี่ปุ่นลงได้ด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับเยี่ยมมากครับเราดูโอ้โห แหม ring girl ครับน่ารักขยี้ใจเหลือเกินครับเซ็กซี่ขยี้ใจครับ แหมน่ารักจิ้มลิ้มครับโอ้ได้รับรางวัล200,000 เยนด้วยนะครับ แหม200,000 เยนยืนข้าง ring girl นี่ไม่น่าจะเย็นแล้วนะครับร้อนรุ่มเลยทีเดียวผมจังหวะนี้หยอกครับหยอกครับ โอ้แล้วดูสภาพครับของจอมน็อกเอาท์ครับเดินกลับไปโอ้ เดินกลับไปอย่าง นะครับเศร้าสร้อยเลยครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ และนี่ครับ คือก้องนภาวีรศักดิ์เล็กนะครับ ก็มีบทสัมภาษณ์ตามมานิดหน่อยครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชร์ทีวีครับ แล้วก็ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับช่องโค้ชเชทีวีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ